เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เป็นเรื่องของพระเถระรูปหนึ่งที่เปรียบเสมือนนักสื่อสารข้ามภพภูมิครับ ท่านเดินทางลงไปถึงขุมนรกที่ลึกที่สุด ขึ้นไปสนทนาธรรมบนสวงสวรรค์ เพื่อนำข่าวสารสำคัญกลับมาสู่โลกมนุษย์ ท่านคือพระมาลัยเถระ พระอรหันต์ผู้เป็นที่เคารพศรัทธาอย่างสูงในบ้านเรา และในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ แล้วก็แฝงไปด้วยคติธรรมที่ลึกซึ้งมากค่ะ
ใช่ครับ และการที่เราจะสำรวจเรื่องราวที่ซับซ้อนนี้ได้ ต้องยกความดีความชอบทั้งหมดให้กับผลงานการสืบค้น และรวบรวมข้อมูลที่ลึกซึ้ง และรอบด้านอย่างยิ่ง ของพระวรวุฒิ โสภณเมธี นิสิตคณะสังคมศาสตร์ สาขารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือมจร ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้เปรียบเสมือนแผนที่นำทางให้เราได้เข้าใจ ในตัวตนและภารกิจของพระมาลัยเถระอย่างแท้จริงครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือการทำความเข้าใจสถานะของท่านในทางพุทธศาสนาให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งมีจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมาก คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เรื่องราวของพระมาลัยเถระนั้นเอ่อไม่ได้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นคัมภีร์หลัก แต่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์มาลัยสูตร ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่แต่งขึ้นภายหลังค่ะ
ตรงนี้น่าสนใจครับ การที่เรื่องราวไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎกนี่ ลดทอนความสำคัญลงไปไหมครับ หรือว่ากลับกันมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีที่พุทธศาสนาปรับตัวเข้ากับผู้คนในยุคสมัยต่าง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ในทางวิชาการมองว่า สิ่งนี้ไม่ได้ลดทอนคุณค่าเลย แต่กลับแสดงให้เห็นถึงพลวัตของศาสนาที่ต้องสร้างเรื่องเล่า หรือคำอธิบายชุดใหม่ ๆ ขึ้นมา เพื่อให้หลักธรรมที่อาจจะดูเป็นนามธรรม อย่างเช่นเรื่องกฎแห่งกรรม สามารถสื่อสารแล้วก็เข้าถึงชาวบ้านได้ง่ายขึ้น เพราะมาลัยเถระจึงเป็นเหมือนตัวกลางที่ทำให้เรื่องนรกสวรรค์ กลายเป็นภาพที่ชัดเจนและจับต้องได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้นก่อนจะไปถึงภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของท่าน ช่วยเล่าภูมิหลังของพระมาลัยเถระสักนิดได้ไหมครับ ท่านเป็นใคร มาจากไหนครับ
ตามคัมภีร์มาลัยสูตรนะคะ ท่านเกิดที่โรหณชนบทบนเกาะลังกาหรือศรีลังกาในปัจจุบันค่ะ ท่านเกิดในตระกูลที่นับถือพระพุทธศาสนาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เมื่อเติบใหญ่จึงออกบวชบำเพ็ญเพียรอย่างจริงจัง จนในที่สุดก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ และที่สำคัญคือ ท่านสำเร็จคุณวิเศษที่เรียกว่า ปฏิสัมภิทาญาณสี่และอภิญญาหกค่ะ
ขออนุญาตขัดจังหวะตรงนี้ครับคำว่าอภิญญาหกหรือความสามารถพิเศษเหนือมนุษย์ หก ประการนี้เอง ที่เป็นกุญแจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดใช่ไหมครับ พอจะอธิบายให้เห็นภาพได้ไหมครับว่าความสามารถเหล่านี้คืออะไรบ้าง เพราะดูเหมือนจะเป็นเหมือนพลังพิเศษที่ทำให้ท่านเดินทางข้ามมิติได้
ใช่เลยค่ะ นี่คือหัวใจที่ทำให้ภารกิจของท่านเป็นไปได้ อภิญญาหก ถ้าจะอธิบายง่ายๆ ก็คือความสามารถพิเศษที่เกิดจากกำลังสมาธิขั้นสูง ประกอบไปด้วยการแสดงฤทธิ์ได้หลายๆ รูปแบบ มีหูทิพย์ มีตาทิพย์ รู้วาระจิตของผู้อื่น ระลึกชาติได้ และสุดท้ายคือความสามารถในการทำอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไป ซึ่งความสามารถในการแสดงฤทธิ์นี่แหละค่ะ ที่ทำให้ท่านสามารถเดินทางไปยังนรกและสวรรค์ได้ตามปรารถนา ด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้รับการยกย่องให้เป็นผู้เป็นเลิศด้านการโปรดสัตว์ในทุกขติภูมิและเทวโลก เทียบเคียงได้กับพระมหาโมคคัลลานะเลยทีเดียวค่ะ
ชัดเจนมากครับ พอมีพลังพิเศษแล้ว ภารกิจแรกที่ท่านทำคือการลงไปโปรดสัตว์ในนรกทำไมต้องเป็นนรกครับ
พระนรกคือภพภูมิที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานอย่างที่สุด และเป็นที่ซึ่งสัตว์โลกต้องการความเมตตามากที่สุดค่ะ การเสด็จลงไปของท่านจึงเป็นการแสดงออกถึงมหากรุณาอย่างแท้จริง ในคัมภีร์พรรณนาภาพไว้อย่างน่าทึ่งว่า ทันทีที่พระมาลัยเสด็จไปถึง ด้วยอานุภาพแห่งศีลอันบริสุทธิ์ของท่าน ไฟนรกที่เคยร้อนระอุก็กลับเย็นลงชั่วขณะ สัตว์นรกที่กำลังทนทุกข์ก็ได้พักจากความเจ็บปวด แล้วก็มีโอกาสได้สนทนากับท่านค่ะ
ภาพที่ไฟนรกเย็นลงเพราะอำนาจแห่งความดีนี่ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ แล้วท่านได้เห็นอะไรบ้างครับในนรกแต่ละขุม
ท่านได้เห็นภาพสะท้อนของกฎแห่งกรรมที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ในงานวิจัยได้ยกตัวอย่างไว้หลายขุม เช่นในสัญชีวนรกสำหรับผู้ที่เคยเบียดเบียนทำร้ายชีวิตผู้อื่น สัตว์นรกจะถูกอาวุธสับร่างจนแหลกละเอียด แล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมารับโทษทัณฑ์แบบเดิมซ้ำๆไม่สิ้นสุด ส่วนในกาลสุตตะนรกสำหรับผู้ที่เคยคดโกง ฉ้อราษฎร์บังหลวง ร่างกายจะถูกตีเส้นด้วยด้ายดำแล้วถูกเลื่อยผ่าตามรอยนั้น สร้างความเจ็บปวดอย่างมหาศาลค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการลงโทษที่สะท้อนการกระทำของตนเองโดยตรงเลยนะครับ เหมือนเป็นบทกวีแห่งกรรมที่น่าสะพรึงกลัว
ใช่ค่ะ เป็นภาพที่ชัดเจนมาก หรือในมหารุรวนรกสำหรับผู้ที่เคยดื่มสุราเมรัย มัวเมาในอบายมุขก็จะถูกลงโทษด้วยการกรอกน้ำทองแดงที่ร้อนเดือดเข้าไปในปาก และที่หนักที่สุดคือ อเวจีมหานรกสำหรับผู้ที่ทำอนันตริยกรรม ห้า ประการเช่นฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำร้ายพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นกรรมที่หนักที่สุดจนไม่มีช่องว่างให้ได้พักจากความทุกข์เลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ท่านนำกลับมา ไม่ใช่แค่ภาพความน่ากลัว แต่เป็นสารจากเหล่าสัตว์นรกค่ะ
สารจากนรก พวกเขาฝากข้อความอะไรมาครับ
พวกเขาฝากมาบอกญาติพี่น้องในโลกมนุษย์ค่ะ ว่าพวกเขากำลังทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ขอให้ญาติช่วยทำบุญ แล้วอุทิศส่วนกุศลส่งไปให้พวกเขาด้วยเถิด อืม ตรงนี้เองค่ะที่น่าสนใจ เพราะเรื่องราวนี้ได้ให้กำเนิดหรือตอกย้ำความเชื่อเรื่องปัตติดานามัย หรือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ ที่หยั่งรากลึกในสังคมเราจนถึงทุกวันนี้
อ๋อ
มันไม่ใช่แค่พิธีกรรมลอยๆ แต่ตามเรื่องเล่านี้คือการตอบรับคำร้องขอโดยตรงจากอีกภพภูมิหนึ่งเลยค่ะ
น่าทึ่งมากครับ เหมือนเป็นที่มาของธรรมเนียมปฏิบัติที่เราคุ้นเคยกันดี เอาละครับ จากจุดที่ต่ำที่สุดในนรก ภารกิจของท่านยังไม่จบ ท่านเดินทางต่อไปยังจุดที่สูงสุดด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จากภพภูมิที่มืดมิดที่สุด ท่านเดินทางสู่ภพภูมิที่สว่างไสวที่สุด นั่นคือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป้าหมายหลักคือการไปสักการะพระเกศแก้วจุฬามณีเจดีย์ซึ่งเป็นที่บรรจุพระเกศาและพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า แต่ระหว่างทางก่อนที่ท่านจะขึ้นไป มีเรื่องราวสำคัญเกิดขึ้น คือท่านได้พบชายยากจนคนหนึ่ง ซึ่งมีจิตศรัทธาแรงกล้า เขาไม่มีอะไรจะถวายนอกจากดอกบัวแปดดอกที่หามาได้ พระมาลัยจึงรับดอกบัวนั้นเพื่อนำขึ้นไปบูชาพระเจดีย์ค่ะ
ดอกบัว แปด ดอก ผมรู้สึกว่าตัวเลขแล้วก็สัญลักษณ์นี้ ต้องมีความหมายพิเศษซ่อนอยู่แน่ ๆ เลยครับ
ไม่เปื้อนตม เปรียบเหมือนการหลุดพ้นจากกิเลส ส่วนเลข แปด ก็คือการสื่อถึงอริยมรรคมีองค์ แปด หรือหนทางแห่งการดับทุกข์นั่นเองค่ะ
อริยมรรคมีองค์แปด
ใช่ค่ะ ดังนั้นดอกบัว แปด ดอกที่ชายยากจนถวาย จึงไม่ใช่แค่ดอกไม้ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของการปฏิบัติบูชาสูงสุด และเมื่อพระมาลัยนำดอกบัวนี้ไปถวายที่สวรรค์ ท่านก็ได้สนทนาธรรมกับพระอินทร์ ซึ่งเป็นการยืนยันหลักการสำคัญว่า เจตนาในการทำบุญนั้นสำคัญกว่ามูลค่าของวัตถุ หรือสถานะทางสังคมของผู้ให้ค่ะ
เป็นข้อคิดที่ลึกซึ้งมากครับ และการเดินทางสู่สวรรค์ครั้งนี้ก็นำไปสู่จุดสำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมด คือการพบปะกับบุคคลที่ชาวพุทธรอคอย
ใช่แล้วค่ะ นี่คือฉากไคลแม็กซ์ของคัมภีร์มาลัยสูตรเลยทีเดียว ณ พระจุลามณีเจดีย์นั่นเอง พระมาลัยเถระได้พบกับพระศรีอริยเมตไตร พระโพธิสัตว์ผู้ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปในอนาคต ซึ่งท่านก็ได้พยากรณ์ถึงยุคของพระองค์ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ายุคพระศรีอาริย ว่าจะเป็นยุคทองของมนุษยชาติค่ะ
ยุคพระศรีอาเรีย เรามักจะได้ยินว่าเป็นเหมือนสังคมในอุดมคติ ในคำพยากรณ์นั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
เป็นยุคที่มนุษย์มีอายุขัยยืนยาวเป็นหมื่นปีค่ะ แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องทำไร่ไถนาก็มีอาหารกิน ผู้คนมีรูปร่างหน้าตาสวยงามเท่าเทียมกัน ไม่มีคนจน ไม่มีอาชญากรรม ทุกคนมีศีลธรรม เป็นภาพของโลกยูโทเปียที่สมบูรณ์แบบ แต่การจะไปเกิดในยุคนั้นได้ พระศรีอริยเมตไตรได้ฝากเงื่อนไข หรือคุณสมบัติสำคัญมายังชาวโลก สาม ประการค่ะ
เหมือนเป็นเกณฑ์การรับสมัครเพื่อเข้าสู่โลกในอุดมคติเลยนะครับ มีอะไรบ้างครับ สาม ข้อนั้น
ประการแรกคือการตั้งใจฟังเทศน์มหาชาติ เรื่องพระเวสสันดรชาดก ให้จบทั้ง สิบสาม กัณฑ์ภายในวันเดียวค่ะ ประการที่ สอง คือการรักษาศีลห้าและศีลแปดอย่างเคร่งครัด และประการสุดท้ายคือต้องไม่ทำอนันตริยกรรม ห้า ประการอย่างเด็ดขาด
ขอเจาะประเด็นเรื่องการฟังเทศน์มหาชาติหน่อยครับ ทำไมต้องเป็นเรื่องนี้โดยเฉพาะครับ เรื่องนี้มีความสำคัญยังไงถึงถูกยกให้เป็นหนึ่งในเงื่อนไขหลักเลย
เป็นจุดที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะพระเวสสันดรชาดกคือสุดยอดของเรื่องราวที่ว่าด้วยทานบารมี หรือการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน การเสียสละอันยิ่งใหญ่เพื่อประโยชน์ของผู้อื่น การตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้จบในวันเดียว จึงเปรียบเสมือนการบ่มเพาะคุณธรรมเรื่องความเสียสละและความอดทนอย่างเข้มข้น เป็นการเตรียมจิตใจให้พร้อมสำหรับสังคมในอุดมคติที่ผู้คนไม่เบียดเบียนกัน หากมองในเชิงวิเคราะห์ตามงานวิจัยนะคะ บทสนทนานี้ไม่ใช่แค่คำพยากรณ์ แต่เป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่าความหวังร่วมกันของสังคมหรือ collective hope
ความหวังร่วมกันของสังคม ขยายความหน่อยได้ไหมครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาแล้ว แต่ฟังดูเหมือนเป็นหลักจิตวิทยาสังคมเลยครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือการวางเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และเป็นบวกร่วมกัน ให้กับทุกคนในสังคม เพื่อเป็นแรงผลักดันให้คนมุ่งมั่นทำความดีละเว้นความชั่ว ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ แต่เพราะมีความหวังว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของอนาคตอันงดงามนั้น เป็นนกลไกทางสังคมที่แยบยลอย่างยิ่งในการส่งเสริมศีลธรรมค่ะ
พอเปลี่ยนมุมมองแบบนี้แล้วมันน่าทึ่งมากเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าปรัมปรา แต่เป็นเครื่องมือสร้างสังคมเลยทีเดียว ในงานวิจัยยังมีการเปรียบเทียบพระมาลัยกับบุคคลสำคัญในนิกายอื่นด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ มีการเปรียบเทียบพระมาลัยเถระของฝ่ายเถรวาทกับพระกษิติคารพโพธิสัตว์ของฝั่งมหายาน ซึ่งทั้งสองท่านมีบทบาทคล้ายกันคือเป็นผู้โปรดสัตว์ในนรก แต่ก็มีความแตกต่างที่สะท้อนปรัชญาของแต่ละนิกายได้อย่างน่าสนใจค่ะ
แตกต่างกันอย่างไรครับ
ในด้านสถานะ พระมาลัยเป็นพระอรหันต์คือผู้ที่บรรลุเป้าหมายสูงสุดส่วนตนแล้ว แต่พระกษิติคารพันธ์เป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งมีมหาปณิธานว่า ตราบใดที่นรกยังไม่ว่าง จะไม่ขอบรรลุพุทธภูมิ คือท่านชะลอการบรรลุธรรมของตัวเองไว้ก่อน เพื่อช่วยสรรพสัตว์ให้หมดสิ้นจากนรกค่ะ
โอ้โห ความแตกต่างนี้สะท้อนอะไรที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับเป้าหมายของทั้งสองนิกายไหมครับ เหมือนกับว่าฝ่ายหนึ่งเน้นการบรรลุธรรมส่วนตนให้สำเร็จก่อน ส่วนอีกฝ่ายเน้นการช่วยเหลือสรรพสัตว์เป็นภารกิจหลัก
ใช่เลยค่ะ เป็นการสะท้อนเป้าหมายในอุดมคติที่แตกต่างกันได้อย่างชัดเจน เถรวาทมีอุดมคติที่พระอรหันต์ ส่วนมหายานมีอุดมคติที่พระโพธิสัตว์ การมีอยู่ของบุคคลต้นแบบที่คล้ายคลึงกันในบทบาทผู้สื่อสารระหว่างภพภูมิในหลายความเชื่อ ชี้ให้เห็นถึงความต้องการสากลของมนุษย์ ที่อยากจะเข้าใจแล้วก็เชื่อมโยงกับโลกหลังความตายค่ะ
แล้วบทสวดพระมาลัยที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ในงานศพ จริง ๆ แล้วมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เราเข้าใจกันอย่างไรครับ งานวิจัยบอกว่าเหมือนเป็นจิตบำบัด ซึ่งเป็นคำที่สมัยใหม่มาก
อื ม เป็นคำที่เหมาะสมมากค่ะ บทสวดพระมาลัยไม่ใช่แค่การเล่านิทานก่อนเผาศพ แต่เป็นกระบวนการทางจิตวิทยาที่แยบคายอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่กำลังโศกเศร้าจากการสูญเสีย ลองนึกภาพตามนะคะ เนื้อหาของบทสวดจะค่อยๆ พาจิตของผู้ฟังให้เดินทางไปพร้อมๆ กับพระมาลัย เริ่มจากการลงไปเห็นความทุกข์แสนสาหัสในนรก แล้วค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาสู่ความสุขทิพย์บนสวรรค์
อ๋อ เหมือนกันพาไปทัวร์ชีวิตหลังความตาย เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ กระบวนการนี้ทำให้ผู้ฟังได้ตระหนักถึงสัจธรรมว่า ทุกชีวิตล้วนเดินทางไปตามอำนาจแห่งกรรมของตน ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านภพภูมิ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ความยึดมั่นถือมั่นในตัวบุคคลก็จะคลายลง ความโศกเศร้าก็จะบรรเทาลง แล้วเกิดเป็นปัญญาที่เข้าใจธรรมชาติของชีวิต หันกลับมามุ่งมั่นทำความดีเพื่อตนเองและอุทิศให้ผู้ล่วงลับต่อไป มันจึงเป็นเหมือนการสะกดจิตบำบัดหรือฮิปโนเทอราพีที่ใช้เรื่องเล่าในการเยียวยาจิตใจนั่นเองค่ะ
ไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่เป็นเครื่องมือเยียวยาจริง ๆ เมื่อพิจารณาเรื่องราวทั้งหมดแล้ว เราจะสรุปคุณูปการที่สำคัญที่สุดของพระมาลัยเถระต่อสังคมและพุทธศาสนาได้อย่างไรครับ
หากจะสรุปแก่นแท้ อาจกล่าวได้ว่า พระมาลัยเถระคือ นวัตกรรมทางจริยธรรม หรือ ethical innovation ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเรื่องหนึ่งค่ะ ท่านทำให้เรื่องที่เป็นนามธรรมอย่างกรรม และภพภูมิ กลายเป็นภาพที่มองเห็นได้ชัดเจน เข้าใจง่าย และส่งผลกระทบทางอารมณ์โดยตรงต่อผู้คน ภารกิจของท่าน คือการร้อยเรียงสามโลก คือนรก มนุษย์ สวรรค์ เข้าไว้ด้วยกันภายใต้กฎแห่งกรรมทำให้ผู้คนเกิดความกลัวต่อบาป หรือฮิริโอตปะ และเกิดกำลังใจในการสร้างบุญ ท่านทำให้คำสอนของพระพุทธเจ้า กลายเป็นศาสนาที่มีชีวิต หรือ living religion ที่โลดแล่นอยู่ในวิถีชีวิตและความเชื่อของผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
คำว่านวัตกรรมทางจริยธรรมนี่ สรุปและเห็นภาพมากครับทำให้ท่านไม่ใช่แค่ตัวละครในตำนาน แต่เป็นนักสื่อสารเชิงกลยุทธ์ที่ทำให้แนวคิดที่ซับซ้อนเข้าถึงทุกคนได้ สุดท้ายนี้มีประเด็นอะไรที่อยากฝากให้เรานำกลับไปขบคิดต่อยอดจากเรื่องราวนี้บ้างไหมครับ
ค่ะ อยากจะฝากให้ลองคิดตามว่า เงื่อนไข สาม ประการที่พระศรีอริยเมตไตรฝากไว้ เพื่อไปเกิดในยุคอุดมคติของท่าน ทั้งการฟังธรรม การรักษาศีล การละเว้นกรรมหนัก หากเราลองนำหลักการเหล่านี้มาปรับใช้ในสังคมปัจจุบัน โดยอาจจะพักเรื่องความเชื่อในอนาคตชาติไว้ก่อน แต่ให้มุ่งความสนใจไปที่ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้เดี๋ยวนี้ สังคมที่ผู้คนตั้งใจฟังเหตุผลของกันและกัน มีความอดทน มีความเสียสละ มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่เบียดเบียนกันอย่างรุนแรง สังคมแบบนั้นจะน่าอยู่และสงบสุขขึ้นมากน้อยเพียงใด บางทีคำตอบของการสร้างยูโทเปียอาจไม่ได้อยู่ไกลในอนาคต แต่อยู่ในการกระทำของเราในปัจจุบันนี้เองค่ะ